Good morning everybody. สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้สุภลักษณ์ขอพาทุกท่านไปเที่ยวซิดนีย์ Australia ค่ะ ที่นี่โอ๊กแฟตก็คือบ้านของคุณแม่ลุงจอนค่ะ อยู่ที่เมืองเชลฮาร์เบอร์รัฐนิวเซาท์เวลส์ Australia บริเวณบ้านก็ไม่มากค่ะทุกท่าน เธออยู่คนเดียวค่ะ Buy me a coffee. Link is in description. Thank you for your generosity. นี่ค่ะ คุณแม่นอร่าคูเกอร์ ตอนนั้นอายุ เจ็ดสิบเก้า ปีค่ะทุกท่าน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ นะคะ สุภลักษณ์และคุณแม่นอร่าคูเกอร์ค่ะ นี่ก็หลังบ้านของเธอค่ะ ก็ตามประสาของผู้สูงอายุนะคะ เราก็จะทำกิจกรรมปลูกต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ค่ะ นี่ค่ะเราเดินทางจากบ้านค่ะ สุภลักษณ์และลุงจรอยู่ที่บีชเมียร์ ควีนสแลนด์ Australia ค่ะ เราขับรถไปค่ะ ก็จาก Brisbane ถึงโอ๊กแฟตต้องผ่าน ซิดนีย์ก่อนค่ะ ก็ประมาณเกือบจะ หนึ่งพัน กว่ากิโลค่ะทุกท่าน แล้วก็ระหว่างทางค่ะ เราก็แวะไปรับน้องเด่นที่เมืองนิวคาสเซิลค่ะ น้องเด่นเขามาเรียนปริญญาโทอยู่ที่นิวคาสเซิลซึ่งเป็นลูกชายของเพื่อนครูของสุภาลักษณ์ค่ะ ค่ะนี่ก็คือที่บ้านของคุณแม่นอร่า นี่น้องเด่นกับคุณแม่นอร่าค่ะ เราไปช่วงคริสต์มาสค่ะ สุภลักษณ์ออกเดินทางวันที่สี่ธันวาค่ะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ นะคะ นั่นก็คือช่วงเทศกาลฉลองคริสต์มาสค่ะ ไปอยู่บ้านคุณแม่เกือบจะสองสัปดาห์ค่ะ ก็พาน้องเด่นไปเที่ยวที่ซิดนีย์ฮาร์เบอร์บีช พาน้องเด่นไปเที่ยววัดไทยในซิดนีย์ แล้วก็อันนี้ตอนเรากลับบ้านที่ Beachmere ค่ะ ก็แวะที่สะพานซิดนีย์ฮาร์เบอร์บีชค่ะ รับประทานอาหารเช้า แล้วก็นี้ตอนนี้ก็เดินทางเดินทางมาถึงที่ The Gold Coast Queensland Australia เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็ สิบแปด ปีมาแล้วค่ะทุกท่าน นี่ค่ะ The Gold Coast รัฐ Queensland Australia นะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากค่ะ ค่ะ พาน้องเด่นมาเที่ยวที่บ้านที่ Queensland ด้วยค่ะ เพราะว่าน้องเด่นเป็นช่วงที่ปิดเทอมค่ะ น้องเด่นไม่กลับบ้านเมืองไทยค่ะ ก็เลยขอมาเที่ยวบ้านของป้าซูซี่ ป้าสุภาลักษณ์ค่ะ นะคะ น้องเด่นค่ะ กับลุงจร ก็มาอยู่ที่บ้านสุภาสุภาลักษณ์ได้อีกประมาณ หนึ่งสัปดาห์หรือสองสัปดาห์นี่แหละค่ะ ก่อนที่จะกลับไป นิวคาสเซิลซึ่งเขาต้องไปเรียนต่ออีกค่ะ เรียนต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยนิวคาสเซิลอยู่ที่รัฐนิวเซาท์เวลส์อะค่ะ ตอนนี้น้องเด่นมาอยู่กรุงเทพแล้วค่ะ มีครอบครัวแล้วค่ะ ก็อันนี้ก็ฝากบรรยากาศแห่งความสุขนะคะ มาให้กับ ทุกท่านได้รับชมค่ะ นั้นเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริงๆค่ะทุกท่าน เวลาแห่งความสุขเนี่ยมันช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน นี่คือบ้านของสุภาลักษณ์และลุงจรค่ะ ช่วงที่น้องเด่นมาสุภาลักษณ์ก็หางานให้น้องเด่นทำ โดยการทาสีบ้านใหม่ค่ะ ก็จ้างน้องเด่น ชั่วโมงละแปดเหรียญค่ะ นี่หลังบ้านของสุภาลักษณ์ค่ะ กับลุงจรฝากคลิปมาให้ชมนะคะ ก็พาน้องเด่นไปตกปลาที่เกาะ ไบวีไอแลนด์ด้วยค่ะ ก่อนที่เธอจะกลับไปนิวคาสเซิลค่ะ ช่วงเดือนมกราค่ะ Thank you for watching. If you like, please subscribe. See you.